กราบสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องทุกท่านนะยินดีต้อนรับสู่ช่องทุกเกมก็อยู่กับผมนะเซียนกระบี่สามภพนั่นเองนะซึ่งทำการเปิด CPT นะ15 ถึงที่ 13 15 16 7 8 19 ประมาณนี้แหละนะ ก็ก่อนไปดูเกมนะใครมองหาร้านเติมเกมสะดวกปลอดภัยแนะนำร้านท็อปอัพเติมเกมเติมถูกเติมไวเติมปลอดภัยต้องโอท็อปอัพนะครับผมแล้วก็ store เกม store ไทยใหญ่ๆไม่ว่าจะแพ็คเด้งแพ็คอะไรทุกอย่างเติมได้หมดนะแล้วก็ตอนนี้กระแสนิยมก็เป็น Summoner War Chronicle เติมให้ดูแล้วนะแพ็คใหญ่ 3,700 ลด ตั้ง 950 บาทนะแล้วก็รวมแพ็คยิ่งเติมเยอะยิ่งถูกนะสำหรับ O Top Up เนี่ยฝากไปด้วยนะครับผม ไปดูเกมเซียนกระบี่กันนะครับผม นี่ภาพสวยงามมีภาษาไทย นี่ มีล่ม ผู้พิทักษ์ ดาบเทพ ใหญ่โคตรนะ เฮ้ยอันนี้น่าเล่นว่ะ จอมยุทธ โอ้จอมยุทธนี่ใหญ่จัด เหมือนนักฆ่าเลยอะ เวทมนต์ แต่มีดาบแล้วก็มีปีก แล้วก็ต้องเวทมนต์นะฮะ <laughs> สวยดีเพราะผมชอบกระบี่ด้วย เกมแนวเนี้ยผมชอบกระบี่อยู่แล้วนะ ก็วิ่งตาม quest เลยนะฮะ นี่มีภาษาไทยด้วยนะครับผม ก็คล้ายๆเกมเติม VP นะแต่ว่ามันพัฒนามาเยอะดูที่ภาพแม่งสวยจัด ต้องมาลองนะ สาย MMORPG ไม่ควรพลาดนะ โอ้นี่ภาพปรับสุดแล้วเหรอ สุดแล้วครับผม อาจจะมีเสียงภาคไทยนะแต่ว่าผมไม่ได้เปิดแค่นั้นเอง เดี๋ยวเสียงเพลงติดลิขสิทธิ์ นี่ทำดีอยู่นะ ใครอยากหาแนว MORPG นะฮะ สโตไทย แสงเงาโอเค ใครหาภาษาไทยเล่นช่วงนี้แนวจีนๆก็นี่แหละครับใหม่ล่าสุดเลย เนี่ยวิ่งตาม quest นะผม ตั้งค่าอิสระ ล็อกหน้าจอ รูปแบบฉาก ปรับได้นะ มันมีอิสระกับล็อกหน้าจอ เก็บผลไม้ ไปให้ผู้ชาย ผู้ชายมีปีกด้วย ไปหาจิ้งจอกขาว เหี้ยทรงผมนางเอกผมแม่ง ทรงผมตัวละครผมแม่ง <laughs> ทำไมมันเรียบๆอย่างนั้นล่ะ โอ้นี่เอี้ยกล้วยหรือเปล่าเนี่ยสั่งจอมยุทธอินทรีนี่ครับโดดตามโอ้โหกังฟูสุดยอดหนังแขก <coughs> นี่ครับเข้าไปช่วย น้องจิ้งจอก skill ผมตัวนี้เป็นน้ำแข็งเฉยเลย เป็นเวทนะครับแต่ว่าใช้ดาบ นี่โคตรเท่ มีชุดให้ใส่ด้วย เรียบร้อยนะฮะประมาณไปช่วยน้องเขา ภาพสวยนะ สวยแบบคลาสสิกอ่ะ งานดีอยู่นะภาษาไทยด้วย เนี่ยอาชีพผมเป็นน้ำแข็งนะ ไม่รู้อนาคตจะเปลี่ยนได้ป่ะ เพื่อเป็นดาบ แต่ว่าใช้เวทนะผม นี่เอาไปกิน อย่าบอกนะว่าได้อันนี้มาเป็นพวก นี่ไงมันมาช่วยเราตี นี่โคตรเท่ เฮ้ยด้านหลังระวัง นี่แมวมาช่วยเป็นไง ไอ้นั่นก็ช่วยไอ้นั่นไปเราก็ช่วยแมวก็ช่วยเรานะฮะ เนื้อเรื่องมันขึ้นจะเข้มข้นนะฮะเจ้มจนเหลือเกิน นี่ผู้ติดตามแล้วได้เป็นแมวหนึ่งคน เราจะมีผู้ติดตามด้วยนะทุกคน เกมนี้นะ เห็นแล้วหนึ่ง เอาได้ของฟรีก็ต้องรับสิครับผม นี่ล็อกอินรายวันนะฮะ ไม่ต้องห่วงว่าจะเล่นไม่เป็นนะฮะมีภาษาไทยสอน3 2 1 เขาวิ่ง quest เรื่อยๆครับไม่มีอะไรนะ มันให้สร้างแต่ผมยังไม่สร้างว่ะ อันนี้ซื้อฟรีนะครับผมแจกฟรี โอ้โหคิดถึงหนังจีนเลย <laughs> ไปนะครับผมมังกรบิน โอเค เกมมันไวมากเลยนะดูดิ skill 3ผมเปิดแล้ว นะเราพาหลิงอี้ไปฟัน <laughs> เราพาหลิงอี้ไปฟัน ถึงแล้วนะครับผม อย่าบอกนะไอ้หานี่มาอีก ป้องกันเจาะเกาะมันบอกเลยนะว่าตัวนี้ทำอะไรได้บ้าง เป็นสายแท้งเจาะเกาะนะ คอยช่วยเรา โอ้โหแสบตามองไม่เห็นเลยว่าของใครเป็นของใครเนี่ย <laughs> ถ้าไม่ตายแม่งมั่วชิบหายเลย ไม่รู้ว่าของใครเป็นของใครสับไว้ก่อน ไป เนี่ยรับเลยของฟรี แสดงว่าใส่ผู้ติดตามได้หลายคนหรือเปล่าวะเนี่ย อ๋อได้คนเดียว ได้สองคน ค่ายหลักได้สองคน แล้วก็อัพ7 วันก็แจกเยอะแยะไปหมด โอเค ลุย เฮ้ยภาพสวยว่ะแต่ว่าเดี๋ยวผมลองปรับตรงนี้ดูว่าที่มันบอกอะ อิสระดูที่จะเป็นยังไง ถ้าอิสระมันจะไม่ล็อกครับผมวีเลย เนี่ยฉากสวยๆดูดิ ปรับอิสระดีกว่านะผม ได้เห็นน้ำตกทุกอย่างนะ นี่ ได้เห็นมุมมองทุกอย่างนะผม ก็เล่นเพลินนะฮะ ถ้าใครชอบแนวนี้ก็อุตสาสมเลเวลไปก็เล่นไปเรื่อยๆนะฮะ อัพบุงแอปเวลเข้าบุงเข้าบอสเข้ากิวอัพอาวุธนี่มีดงจน dungeon เข้าแล้วด้วยนะฮะ จะได้อาวุธมาใส่ยิงเก่งขึ้นเรื่อยๆนะฮะ เหมือน Summoners War ฟาร์มแทบตายแม่งไม่ออกเลย เอาเรามีอัญเชิญนะฮะ ฟรี อย่างน้อยๆต้องออกตัวม่วงนั่นไง เป็นเศษด้วยนะเอาไป น่าจะแบบว่าเอาจากเศษได้ประมาณนั้น ไม่มีอะไรยากนะครับ ก็มาลองเล่นได้นะไม่มีอะไร ระบบ MMORPG ก็ทั่วๆไป ลงดันหาอาวุธทำนู่นทำนี่ใส่ชุดใส่นู่นใส่นี่ เฮ้ยวิ่งเหนืออากาศได้ไงอ่ะ เฮ้ย คืออะไรวะเนี่ย ตะกี้มันไม่โดดแบบนี้ ตะกี้มันเดินเฉยๆเลยอ่ะ แต่เสียดายบอสตัวใหญ่ๆไม่ค่อยมี อ๋อลุยดิครับรออะไร skill เปิดหมดแล้ว ใครอยากเล่นอาชีพอะไรก็ลองหลายๆอาชีพดูแล้วกันเนาะ ไปละเกิน10 นาทีแล้วเดี๋ยวมันจะเล่นเพลินเกินไปนะฮะไงฝาก กดไลค์กด sub เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะฮะขอบคุณน้องๆทุกคนที่กดไลค์กด sub ด้วยอยู่กันมาตั้งแต่แรกเนาะ แล้วก็ขอบคุณโอท็อปอัพด้วยนะฮะที่อยู่คู่กันมาแล้วก็ใครจะเติมเกมก็โอท็อปอัพนะ อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดเกมใหม่ๆเรื่อยๆนะฮะสวัสดีครับ